เนี่ยแม่งหากูนู่นนี่ไอ้เชี่ยกาดแม่งก็ยังไม่มาไอ้สัตว์ <laughs> ไปเลยครับ อันตะเกียของแถม จริงๆอ่ะเราไม่ได้มาสนใจอะไรมากมายหรอกนะ เดี๋ยวเรามาเก็บโลโก้นายทีหลังก็ได้ของแบบเนี้ย เนี่ยของจริง ตำรวจทางหลวงไอ้เย็ดโล กูลงมางัดโล ชา อาหารสัตว์อะ ผมว่าอาหารสัตว์เนี่ยมันต้องแบบ ยังไงดีวะ เอาคุยกันตามตรงเลยนะอาหารสัตว์ใช่ป่ะ บอกเลย ผมขายอาหารสัตว์มาตั้งนานแล้วอาหารสัตว์อะ แค่ บูมาว่ะ มันก็มีเสียวๆมั่งแหละวะไอ้เหี้ย ตัวตาร้านเนี่ย มันต้องมีเสียวๆมั่งแหละวะ ไอ้เหี้ย เนี่ยรัฐบาลพันลึกปะครับ รัฐบาลเงาอะครับ เราไม่รู้นะนายไปจากหมู่บ้านไหนเราไปจากหมู่บ้านโคฮางิ แบบเนี้ยมันเล่นได้หลายรูปแบบเว้ยมึงไม่จำเป็นต้องคิดว่าไอ้เชี่ยแม่งมือด้วนแขนด้วนไม่จำเป็น มึงเนี่ยต้องมาสนใจโฆษณาแฝงดีกว่า เนี่ยป้ายเทพอิงเจ็ตเนี่ยเขามีโฆษณาแฝงไว้เลย เข้าใจใช่ เราไม่ได้คิดแบบโง่ๆอ่ะนาย เราคิดหลายแนวอ่ะนาย เข้าใจใช่
อ๋อ
ฟิตจัด
เอ้ยเหี่ยวเลย
อันนี้พี่ฝาก50 บาท ช่วงนี้มันหายากใช่ปะ เออ อ่ะอย่างที่เราคุยไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราคุยกันใหม่ ขอบใจมาก อันนี้ยังไงก็ ฝากนะตรงนี้ของแท้มันหายากมีแต่ของแท้ เก็บงานเก่า ขอบใจมากน้องเดี๋ยวรอบสองมีนะเดี๋ยวพี่ให้ค่าจ้างปลายเทพอิงเจ็ต อย่างเงี้ยค่อยว่าไปอย่างโถ โลโก้ออกแบบอะ อย่างเงี้ยมันขายดีอยู่ที่ชื่อ แล้วกูฝั่งไหนวะเนี่ย เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักครับ เชี่ย โคตรบ้า ของแค่นี้แม่งทำไม่ได้สัตว์ แม่ทีแบบว่างานยานี่เรา อาหารหมานี่เฮ้ยมึงไปก่อน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจออาหารหมาใกล้บ้านท่านเร็วๆนี้ทุกสาขา มีจริงมีจริง อาหารหมาใกล้บ้านท่านนี่มีจริง เชี่ย โห เชี่ยจริงปะเนี่ย โหจริงไหมเนี่ย ห้องนี้ผมเคยมาคุยเรื่อง iPhone กับน้องที่อยู่กู้ภัยมังกรธรรมรัตน์เนี่ย เคยมานั่งคุยตรงนี้แหละ ไอ้ที่จริงไหมเนี่ย ถ้าจริงแม่งสยองจริงนะเนี่ย สยองจริงนะเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่เนี่ยเขาแบ่งกันโซนกันแล้วว่า ใครใช้ Android นี่คือ Android ใครใช้ iPhone นี่คือ iPhone รถเกียร์นี่คือรถเกียร์ รถออโต้นี่คือรถออโต้เพื่อเชี่ยอะไรวะ ผมก็ไม่รู้เพื่อเชี่ยอะไรวะแต่ตอนเนี้ยไปข้างหน้าก่อน เพื่อเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ยังไม่ปิดอีกเหรอวะ เชี่ยร้านเปิดกี่โมงวะเนี่ยน้อง ไม่ เดี๋ยวหาว่ากูยังวิ่งงี้กูเชี่ย เหี้ยแม่งยุ่งยากชิบหายเลย ไปดูได้ ใช่ ถ้าจะถ่าย แล้วสักช็อตแน่เนาะ ย้อนแสง สวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับ พี่จำวันที่ไปอั้นมาผมได้ปะ วันต่อมาผมโดนสกัดดาวรุ่งที่ซอยบ้านพี่เท่ โดนกระบะเห็นป่ะมันมีจุดเชื่อมกันอยู่พี่ก่อนที่ คือผมคุยกันในบ้านเลยอันเนี่ยแล้วผมเอาไอ้ งานผมไปโชว์งานที่มันแบบผมปริ้นแบบภาพ A4 เป็นแฟลชพี่ส่งด่วนแต่อันนี้คือแบบโอ้ตุ้มทีเดียวฮะ มีคนสกัดดาวรุ่งผม
แล้วชนมันนะ
โหพี่กระบะเสริมเหล็ก กระบะเสริมเหล็กครับพี่
มันโง่ไอ้เหี้ยขับรถไม่ดูอะ
มันถอดเสื้อมาอย่างนั้นแล้วแบบ กระบะมาอย่างนั้นมันก็เห็นอยู่ ผมว่ามันเล่นของไอ้พวกเนี้ย
บ้าไอ้เหี้ยบ้า
พวก ผมไม่หมายถึงว่าพวกผมอะพวกผมเล่นของกันจริงๆพี่
เล่นยาบ้า
ไม่ใช่ครับแบบว่ามีคาถากันพี่ มันอ่านมันมีมันก็อ่านคาถากันนะพี่อ่านคาถาในหนังสืออะผมก็
สถานอาวุโสเหรอ
เปล่าครับพี่กับคาถาพวกแบบ พวก วิชามารวิชาอะไร
หรือวิชาแบบพวกเจ้าจวงเตี๋ย
เออตาตุงตวงก็ว่าไปโถเอ้ยว่าไปอย่างนั้นแหละเขาว่าไปอย่างนั้นนะครับวิชาในเจล แต่วิชาอะไรนี้ติดในตัดนะ
ไอพี่ไปแลกบัวมาแล้วเหรอพี่
ไปเลย ไปไม่ถึงฝั่ง
<laughs> ไม่พี่
ขี้เกียจก่อน
โอ้ย ว่านไป
ล้าง นี่อะไรก็ไม่รู้สกปรกที่เป็น
เออแต่พัดลมเย็นดีนะ มาเชลป่ะครับ
ไปซื้อ ที่มึงไปเกาะบัวแล้วเนี่ย
ครับ
ไปซื้อร้านตรงที่มึงไปรั่วเสร็จแล้วอะ
พี่พลคะคือหนูอยากให้งานออกมาประมาณเนี้ยค่ะ
ขอตัวนะครับพี่พศน้ำปะครับ เจียวน้ำปะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
นี้อย่างนี้ อย่างนี้
โค้ชผมมาแล้วนะพี่ ไปก่อนนะ
กล้องนี้มันต้องถ่ายใกล้นะครับแต่ว่าแสงไม่เข้า ถ่ายไกลแสงเข้า
พี่คงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใคร
ยาก
มีเพียงเธอก็ให้เธอทั้งหัวใจแต่เสือกไม่พอใจเธอแอบมีเขามาอีกคนพี่สุดจะทนกับตัวเธอ มันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ
ว่ายังไงเอดูก็ใช่
มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าวมันปวดใจ
ไม่เหมือน
มันปวดใจ ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันควรโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้นแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันเพราะมือพี่ลั่นไปเองโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยมือพี่ลั่นไปเอง
โดนเธอหลอกมันปวดใจบันทึกลงไปในเซลล์ประสาทพี่ให้เธอทั้งเงินทั้งทองแต่พี่กลับต้องโดนเทกระจาดถ้าเธอจะจากและหากไม่รักอย่าทำให้เชื่อใจเธอทำความรักเราพังแต่ดันต่อยมันไม่รู้ทำไมเป็นเพราะอะไรถ้าเธอจะไปก็ทิ้งพี่ไว้ก็คงต้อง
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่
จะได้โล่งด้วย
เก็บรักฉันไว้ที่เดิมจะได้ ไหม แม้ในตอนนี้เธอจะไปรักใคร เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังไม่พร้อมจะเอามันกลับ มา และหากวันใดที่ใจ
ครับผม one day one day เฮ้ย แหมมึงทำ one day กัน one day one day เดี๋ยวเราหัดกันแป๊บเดียวของเนี้ย จะได้ไม่เขินกล้อง
พอมือพี่ลั่นไปเอง มือพี่ลั่นไปเอง
เฮ้ย
ขอบคุณมาก thank you F8 ครับผม ติดไฟครับผมติดไฟสุดยอด ไปแต่งหน้าจ้าขอบคุณครับ อะไรพี่ Thank you ขอบใจมาก นิดนึง ขอบคุณครับ ยอด นี่ไป กินข้าวกินข้าว
โอ้ยอุตส่าห์มาเล่นให้แม่งไม่สนใจกูเลย ยอม
ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันควรโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้นแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันเพราะมือพี่ลั่นไปเองโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยมือพี่ลั่นไปเอง